สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชัดเจนนะ สว.ดิเรกฤทธิ์ ชี้ประชุมสภาสมัยวิสามัญถกปัญหาม็อบไม่เกี่ยวแก้รัฐธรรมนูญ สว.ดิเรก ชี้เปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญ 26-27 ตุลาคมนี้ ถกปัญหาม็อบเท่านั้นไม่เกี่ยวแก้รัฐธรรมนูญ เพราะจะไปอยู่ในประชุมสภาสมัยสามัญ 1 พฤศจิกายนนี้อยู่แล้ว ปัดสว.ร่วมมือรัฐบาลยื้อแก้รัฐธรรมนูญ แจงเพราะมีเรื่องที่ยังไม่ชัดเจนทั้ง 6 ร่างที่เสนอมามีข้อขัดแย้งกันเอง และห่วงว่าจะขัดรัฐธรรมนูญจึงจำเป็นต้องตั้งกรรมาธิการศึกษาก่อนดร.ดิเรกฤทธิ์ เจนครองธรรม สมาชิกวุฒิสภา ร่วมสนทนาในรายการคนเคาะข่าว ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ ผ่านดาวเทียมช่อง News One ในหัวข้อ เปิดสภาแก้ปัญหาม็อบ เป็นทางออกได้หรือไม่ โดยดร.ดิเรกฤทธิ์กล่าวถึงการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญที่จะมีขึ้นในวันที่ 26 ถึง 27 ตุลาคมนี้ว่าการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญเพื่อแก้ปัญหาการชุมนุมเป็นการที่รัฐบาลอยากหารือถามความเห็นรัฐสภาซึ่งก็มีการรับฟังทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลและสว.และให้รัฐบาลได้ชี้แจงได้นำปัญหามาหารือต่อรัฐสภาส่วนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะจะไปอยู่ในการประชุมสภาสมัยสามัญที่จะเปิด 1 พฤศจิกายนนี้ 120 วันในการพิจารณาตามอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาอยู่แล้วในคราวก่อนปิดสมัยประชุมการแก้ไขรัฐธรรมนูญมีการเสนอมา 6 ร่างขณะนั้นยังไม่ได้ลงมติรับหลักการกันเพียงแต่มีมติให้ตั้งกรรมาธิการศึกษา 30 วันเราต้องรอรายงานนี้ซึ่งก็จะเสร็จใน 22 ตุลาคมนี้พร้อมเสนอต่อสภาในการประชุมสมัยสามัญดร.ดิเรกฤทธิ์กล่าวอีกว่าการประชุมสภาสมัยวิสามัญก็จะหารือกันถึงสิ่งที่ประชาชนเรียกร้องแล้วรัฐบาลทำโดยชอบหรือไม่ทำไมต้องสลายม็อบต้องอธิบายกันแล้วจะสิ้นสุดเมื่อไหร่อย่างไรคิดว่าเป็นประโยชน์มากที่ได้คุยกันรอบด้านและให้ข้อเสนอแนะกันและกันข้อเรียกร้องผู้ชุมนุมมีหลายประการต้องดูข้อนั้นๆว่าใครรับผิดชอบใครเกี่ยวข้องอย่างจะให้นายกรัฐมนตรีลาออกมันไม่ใช่เรื่องของสภานายกเองต้องคิดด้วยเหตุด้วยผลว่าควรลาออกหรือไม่การอภิปรายก็เอาความสงสัยของผู้ชุมนุมมาอภิปรายกันว่ามีเหตุมีผลหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายไหม ทำได้หรือไม่ แล้วถ้าทำได้ต้องให้ไปทำ เป็นเวทีที่ให้รัฐบาลได้อภิปราย แสดงความคิดเห็น แสดงข้อเท็จจริง ให้ซักถามได้ โต้แย้งได้ เอาพยานหลักฐานมาคุยกันได้ การประชุมครั้งนี้ไม่มีการลงมติ นายกเอาการอภิปรายไปประกอบการพิจารณาของท่านต่อไปดร.ดิเรกฤทธิ์ยังกล่าวถึงการยื้อเวลาการแก้รัฐธรรมนูญว่าไม่ได้เป็นการดึงเวลาวันที่ 23 ถึง 24 กันยายน มีการอภิปรายเยอะถึงญัตติที่เสนอเข้ามา ทั้งแก้เป็นรายมาตรา ร่างฉบับใหม่ทั้งฉบับ แก้มาตราย่อยๆอีกหลายเรื่อง ในเรื่องที่เสนอมามี2เรื่องที่ต้องมีข้อชัดเจนก่อนลงมติเพราะ6ร่างมีข้อขัดแย้งกันอยู่ก็มี บอกร่างทั้งฉบับโดยมีสสร.แต่ก็เสนอแบบรายมาตรามาด้วย มันขัดแย้งกันว่าจะเอาแบบไหนกันแน่ เรื่องข้อกฎหมายก็สำคัญ รัฐธรรมนูญให้ทำได้หรือไม่ เมื่อ2เรื่องนี้ยังไม่ชัดเจน อาจมีคนไม่รับหลักการเยอะก็ได้ ซึ่งก็จะตกไปเลย การตั้งกรรมาธิการศึกษาก่อนลงมติจึงเป็นเรื่องที่ดี เพื่อความรอบคอบ ไม่ใช่ยื้อเวลา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ